น้อมนบน้อมขอกราบบารมีพ่อครูใหญ่แม่ครูใหญ่เจ้าค่ะระเบียบเจ้าค่ะ
อ้าวเชิญเชิญระเบียบ
ระเบียบ ค่ะอยาก สอบสอบภาวะจิตของลูกเจ้าค่ะ คือสองวันที่แล้วมาลูกไปซักผ้าซักผ้าแล้วก็ไปตากหลังบ้านหลังบ้านที่ ที่มีที่ตากหลังบ้านค่ะพอ ตาเหยียบไปมองไปเห็น เขาปลูกปลูกต้นไม้ค่ะคือกวักมรกต หลังบ้านเขาสวยสี่ห้ากระถาง เอ๊ะทำไมสวยจังก็คิดอยู่คนเดียว ถ้าเราเอาไปปลูกจะสวยอย่างนี้ไหม ก็ยืนดูตั้งนานเจ้าค่ะแต่แต่จิตอะไม่ไม่ไม่อยากได้หรอกแต่ว่าจิตชมเชยเจ้าค่ะ พอดี ตอนเย็นมามาเก็บผ้าเจ้าค่ะ เจ้าของเข้ามาพอดีก็เลยยืนมอง ยืนมองทำไมเขาถามเจ้าของต้นกระถางดอกไม้อยากได้เหรอ เอาไหมเขาบอกว่าอย่างนี้ครับค่ะ โอ้ก็ดีอยู่เฉยๆไม่ได้ขอก็ได้เนาะตอนเช้าก็ก็เดี๋ยวไปมองอยู่ว่ามันสวยมากเลยทั้งดอกทั้งใบกระถางเขาใหญ่ค่ะเจ้าค่ะก็เลยยืนยืนดู ตอนเย็นเขาก็ให้กระถางใหญ่เลยเจ้าค่ะ โอ้อย่างนี้สภาวะจิตอยากได้หรือว่า ลูก ปลุกจิตขึ้นมาเองเจ้าค่ะ อยากให้ท่านมาสเตอร์ ตอบจิตลูกลองดูเจ้าค่ะ
เรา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 สอบไปไปในสองสองประเด็นนะไปในสอง
เจ้าค่ะ
ประเด็นก็คือประเด็นในเรื่องของ เอ็ม เอส อาร์ เรื่องของพลังงานเนาะเรื่องของ เอ็ม เอส อาร์ เรื่องของระบบความว่างที่เราเห็นแล้วเราไม่เราไม่ได้อยากได้ อันนี้มันเป็นความเหลือเฟือของเรา พอเราไม่อยากได้ เราก็กลับได้ เพราะเราคิดว่าเราได้ไปแล้วมันมันไม่มีความอยากได้มันมีความปรารถนาของเขาไงมันมันเหลือเฟือ จิตมันเหลือเฟือ พอมันจิตมันเหลือเฟือปั๊บเนี่ย เอ็ม เอส อาร์ ในในระบบมันทำงานเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดแล้วมันก็ได้กลับมา นี่ ในการที่เราเห็นต้นไม้แล้วแล้วเราว่า สวยเนี่ย อะไรมันบอกเราว่าว่าต้นไม้นี่สวย
ก็ก็จิตเจ้าค่ะ จิตบอกว่าสวยเขาปลูกสวยมากเจ้าค่ะ
จิต ใช่ใช่ใช่
เจ้าค่ะ
จิตจิตจิตที่เป็นฝ่ายของนามเนาะฝ่ายของนามในในรูปในขันธ์ห้าเนาะ
เจ้าค่ะ
ใช่ไหม อ่าจิตเป็นฝ่ายนาม แล้วมันมีอะไรบ้างในในฝ่ายนามในขันธ์ห้ามีอะไรบ้าง นามนามธรรมในขันธ์ห้า
ก็ รูปนาม
เวทนา
เวทนาที่มองเห็นเจ้าค่ะ
สัญญา อ่าสัญญา
ปัญญา รับรู้เจ้าค่ะ
สังขาร อ่า
สัญญา
แล้วก็วิญญาณเนาะเนี่ยมันอยู่ฝ่ายฝ่ายนามอ่า
วิญญาณ
พอตาเรามองเห็นต้นไม้ปุ๊บอ่า ไอตัวเวทนาก็เกิดความรู้สึก อ่าเห็นแล้วก็วิญญาณจักขุวิญญาณมาทำงานปุ๊บใช่ไหม วิญญาณมาทำงานปุ๊บมัน เวทนาเกิดก่อนละ ต้นไม้สวยใช่ไหมสวยนี่ชอบแล้วนะรู้สึกว่ามีความสุขใช่ไหม สัญญาก็เกิดอ่าเอ๊ะต้นไม้นี่มันดอกไม้นี่ดอกอะไรกระถางนี่ใหญ่กระถางเล็กนี่มันเรื่องของสัญญาการทำงานของสัญญาทีนี้ความสวยอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาตรงนี้ก็คือ สังขารมันปรุงแต่งมาความสวยชมเชย เออคนนี้ปลูกใครปลูกตัวมีกระถางกี่ต้นห้าต้นอะไรต่างๆนะการนับนี่ก็เป็นสัญญาหนึ่งสองสามสี่ห้ามีห้ากระถางสี่กระถางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขันธ์ห้ามาทำงาน แล้วเราก็เกิด อ่า ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาความอยากความไม่อยากอะไรต่างๆนะ อ่าเกิดขึ้นมาความยึด นะ เกิดความยึดในความอารมณ์นั้นยึดในอารมณ์ของความสวยมานะ เออยึดในอารมณ์เสร็จปั๊บอ่ามันก็เกิด เป็น ถ้ายึดแล้วนี่เป็นอุปทานยึดมั่นละมันก็เกิดสร้างภพของความสุขขึ้นมา เห็นต้นไม้แล้วมีความสุขขึ้นมาอันนี้ได้ทั้งปฏิจจ์นะ ความสุขปุ๊บเกิดเป็นภพขึ้นมาเกิดภพเกิดชาติขึ้นมาชาตินี้ก็ทำให้ เกิดตัวเราเนี่ยไปมองเห็นต้นไม้สวยงามแล้วเราก็ เสพอารมณ์ขึ้นมา ไว้ตั้งนานใช่ไหม เราเกิดขึ้นและตัวตนมันเกิดขึ้นตอนที่ ดอกไม้สวยเราได้เชยชมตัวเราได้เชยชมมันละตรงนั้น ใช่ไหม แล้วเราก็เขาเรียกว่านันทิ
เจ้าค่ะ
พลำเพลินอยู่ในชาติและสุดท้ายมันก็ กฎธรรมชาติอนิจจังก็ทำงานปรึ๊บไป เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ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 แล้วก็สุดท้ายความสวยก็ดับไป ใช่ไหม นั่นแหละมันก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนี้ใช่ไหม พอเรื่องกระถางต้นไม้เสร็จแล้วก็ไปเรื่องอื่นนั่นแหละนะซักผ้าตากผ้าใช่ไหม นะ
ค่ะ
ตากผ้าหลังบ้านมีมีผ้าเนี่ย เห็นรูปนามทำงานไหม เห็นรูปนามทำงานไหม
เจ้าค่ะเป็นรูปนามทำงานเจ้าค่ะ
เออมันทำงานเยอะแยะมากมายไหมมันทำให้เรา นั่นแหละนั่นแหละคือสภาวะธรรมทั้งนั้นเลย ที่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเยอะแยะมากมาย นั่นแหละมาสเตอร์ต้องการให้เราเห็นสภาวะตรงนั้นน่ะ แล้วเรา เห็นสภาวะธรรมตามความเป็นจริงของมัน ว่าเราเห็นดอกไม้ของเขาอ๋อดอกไม้ก็สักแต่ว่าเห็นว่าดอกไม้มันสวยสักแต่ว่าเออมันสวยดอกไม้สวยก็นั้นก็จบละ จบนี่คือปรุงไปแล้วนะ ปรุงแต่งแล้วนะว่าสวยนะถูกไหม สัญญามัน สัญญามันทำงานแล้วว่า อาจจะไม่ได้ปรุงได้แต่ว่ามันตัวสัญญาเนี่ยมันความจำเนี่ยมันเคยจำไว้ว่าดอกไม้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบไหนเป็นดอกไม้สวยแบบไหนเป็นดอกไม้ไม่สวย ชอบไม่ชอบอะไรเนี่ย เวทนาตรงเนี้ยมันทำงานแล้ว แต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดจบมัน แต่นี่เรามันมีการปรุงอยู่เนาะ นี่เราต้องยอมรับว่าเรายังมีการปรุงแต่ง ว่าสวย
เจ้าค่ะ
ว่าใครทำหนอใครอะไรหนอไปเรื่อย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 เห็นไหมเกิดดับเกิดดับเกิดดับมากมาย เนี่ยแวบเดียวเห็นไหมแค่ดูต้นไม้อย่างเดียวเนี่ยโอ้จิตเกิดดับเยอะแยะมากมาย เกิดภพเกิดชาติก็มากมายใช่ไหม อันเนี้ยให้เรามองเห็นสภาวะธรรมตรงเนี้ยตามความเป็นจริงของมัน สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอยู่จริงมันก็เป็น ตอนนี้มันมีอยู่ไหมล่ะดอกไม้ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยดอกไม้เราเห็นยังเห็นอยู่นะแต่มันมีไหม
ไม่มีเจ้าค่ะ
แล้วเราคิดขึ้นมาได้ไหมให้มันมีได้ไหม
มีเจ้าค่ะ
เราจำไว้ได้ แต่ถ้าเราคิดขึ้นมาตอนนี้เป็นของจริงไหมเป็นของจริงไหมที่คิดแต่ตอนเนี้ย
ค่ะ ของไม่ของจริงเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ของจริงอะเป็นของที่เราจำ ของที่เราจำไว้ในตอนที่เราเราซักผ้าแล้วเราเห็นนั่นแหละเราจำไว้ และตอนนี้จะมาเสนอถามเนี่ยเราก็จะตอบ เอาของที่จำไว้มาตอบทั้งนั้นเลย เอาของที่จำมาปรุงมาแต่งแล้วก็ตอบ นั้นไม่ได้เอาไม่ได้เอาของจริงๆมาตอบนะ เอาของที่มันอยู่ลอยๆขันธ์ห้าที่มันเป็นมายาเนี่ยมาตอบตอบกันมาสเตอร์ถาม คำถามของมาสเตอร์ก็เป็นคำถามที่ฟังจากคุณระเบียบเข้ามาก็เป็นคำถามลอยๆเนี่ย เราคุยกันเนี่ย มันเป็นการสังขารกันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายสังขารจากเสียงบ้างสังขารจากเยอะแยะมากมาย การทำงานขันธ์ห้าเนี่ยมันทำงานเยอะแยะมากมายเห็นไหม เห็นไหมเห็นขันธ์ห้าทำงานไหม
ค่ะ
ใช่ นี่แหละขันธ์ห้าทำงานอย่างเงี้ย มันทำงานมันอย่างเงี้ยทำงานที่เราคุยกันนี่แหละ ทำงานที่เราคุยตอบถามกันทำงานที่เราเห็นดอกไม้สวยงามเห็นอะไรต่างๆที่คุยตอบถามกัน เนี่ยขันธ์ห้าทำงาน แต่เราก็ไม่ได้รู้ใช่ไหมว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขณะที่เราคุยตอบกันเนี่ยเราไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าเลยถูกไหมแต่เราโต้ตอบกันได้ใช่
เจ้าค่ะ
แต่เราต้องอาศัยรูปนามขันธ์ห้าถึงเราจะโต้ตอบกันได้ถูกไหม
เจ้าค่ะ
เอองั้นเราอาศัยมันไปในความมั่งคั่งอาศัยมันไปในความที่ ให้พ้นจากทุกข์ไป อย่าไปอาศัยมันที่ ในเรื่องราวที่ ทำให้เราทุกข์ อย่าไปอาศัยมันทำให้เราเนี่ยการได้ได้สอบอารมณ์นี่ก็ทำให้เราเข้าใจ ต่อไปความยึดมั่นถือมั่นมันก็จะลดลงลดลงลดลง เราก็จะคลายทุกข์ลงไปพอคลายทุกข์เนี่ย มันก็จะสุขเพิ่มขึ้น อัตตาตัวตนเราก็จะลดลงไปความยึดมั่นถือมั่นเราก็จะน้อยลงใช่ไหม อ้าวดีงามจบ เรื่องของขันธ์ห้า
บารมีท่านพระครูเจ้าค่ะลูกจะเอาคำสั่งสอนนี้ไป ปฏิบัติ และ ให้ดีขึ้นให้ดีงามยิ่งขึ้นเจ้าค่ะนอบน้อมเก็บกุศลท่านมาชื่อเจ้าค่ะ